สวัสดีจ้า สวัสดีจ้าทุกคน สวัสดีเด้อจ้าเนาะ วันนี้จะพามาเดินเล่นอยู่แถวอีกฝั่งหนึ่งของเมือง Bergen เนาะ ฝั่งทางนี้ก็จะมีพวกมหาลัยหลาย แถวนี้ก็จะเป็นพวกมหาลัยพวกกัน นี่หลาย แต่ก็ไม่รู้หรอกเป็นมหาลัยเกี่ยวกับอะไรเนาะ ก็คือเราก็ไม่ได้อัน รู้ลงลึกรายละเอียดขนาดนั้นเนาะ ก็จะ นี่แหละ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะบอกว่าไงดี ก็คือมันก็จะเป็นพวกมีพวกทะเลอีกฝั่งหนึ่งที่เป็นบ้านสีๆที่เป็นตึกสีๆก็จะเป็นแหล่งของมันคอนโดคนมีตังค์เนาะถิ่นคนรวย จะเดินข้ามสะพานไปนิดนึง จะเดินขึ้นมาแล้วก็จะ ไปเอ่อเขาเรียกอะไรตรงนี้สะพาน สะพานที่มันข้าม มันข้ามไปฝั่งโน้นได้เนาะฝั่งฝั่งเอ่อ อีกฝั่งหนึ่งของทะเลเนาะมันก็จะมีคนแบบ มาเดินเดินเล่นเยอะอะแถวนี้เนาะบรรยากาศมันดีมากเนี่ยจะมีแต่คอนโดของอันเศรษฐีจ้ะแถวนี้มีแต่คนมีตังค์ มันคนละฝั่งก็ของมหาลัยของ ของเมืองนี่เนาะ นี่เดี๋ยวไม่ค่อยอยากจะพูดก็คือพูดติดติดขัดขัดอย่างนี้เด้ นี่คือสะพานที่เดินข้ามมาเมื่อกี้เนาะ ก็จะมีทางจักรยานต่างหากมีคนเดินต่างหาก ส่วนมากก็จะเป็นพวกสกูตเตอร์พวกนี้เนาะเขาก็จะมากันเยอะอยู่ข้ามไปข้ามมาพวกนักศึกษาพวกอะไรนี่ ก็จะมีหงส์ เล่นน้ำ ตอนแรกเราเห็นในตัวเล็กๆเอ๊ะเราว่าลูก แล้วลูกหงส์ ลูกหงส์ทำไมมันคนละสีกับแม่มัน <laughs> ที่ไหนได้เป็นเป็ด ก็จะมีเป็ดมีหงส์นี่สะพานที่เดินข้ามมาเมื่อกี้นะ ก็ทำไว้อำนวยความสะดวกของ คนที่พวกนักศึกษาพวกอะไรที่เขาไปเรียนไปนี่กันเนาะ เห็นไหมเราก็คิดว่าแต่ลูกหงส์ที่ไหนได้เป็นเป็ด เป็ดมันก็เล่นอยู่กับหงส์เนาะ หงส์ก็สวยงาม แต่ก็จะมีเด็กน้อยอะไรเล่นเสียงก็จะดังเราต้องตัดเสียงออก หรือไม่ไม่แน่ใจว่าได้ตัด เสียงออกทุกอันหรือเปล่าหรืออาจจะมีเสียงแทรกมั่งอะไรมั่งก็ขอโทษขอเราขอโทษขออภัยมาด้วยเนาะเนี่ยจะเป็นถิ่นคนรวยจ้ะแถวนี้ ก็ก็จะมีเรือมีอะไร เนาะ เรือเรือใบเรืออันนี้เขาจะมีกันนั่น คนมีกระตังนะเนาะพูดถึง ชมวิวกัน นี่แหละเนาะอยู่เมืองนี่ก็จะมีนี่แหละมีวิวมีเรือมีภูเขา ก็ไม่มีอะไรมากมายที่อัน ก็จะมีแต่บ้านคนมีกระตังแถวนี้เราก็เป็นหมามองอัน มองบ้าน <laughs> ก็จะมีที่จอดเรือของเศรษฐีค่ะ ฝั่งนู้นก็จะเป็นศูนย์วิจัยเนาะอีกฝั่ง เรือนี่เหมือนเขามีกันทุกทุกบ้านเลยเนาะเหมือนทุกอัน ทุกห้องของคอนโดเลย มีเยอะด้วย ก็จะเดิน เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาเนาะก็ไปเดินคนเดียวเดินดูเดิน ชมบรรยากาศเพราะวันนั้นแดดดี แต่ณวันนี้นะวันนี้วันนี้เป็นวัน พฤหัส ฝนตก เมื่อวานยิ่งแต่อันฝนก็แรงแรง วันนี้ก็ฝนตก แต่ก็ไม่แรงเท่าเมื่อวาน นี่เลยถึงไม่ค่อยอยากจะพูดเองพูดแล้วก็ตะกุกตะกักพูด พูดเองก็ฟังเองไม่รู้เรื่องนะฟังไม่รู้อันนี้ ไม่เก่งพูด ไม่เก่งพูดไม่เก่งเขียน ก็เลยอัน ยังไงเราไม่มั่นใจเนาะไม่มั่นใจในตัวเอง บรรยากาศดีดีเลยนี่ มีร้านกาแฟกาแฟให้เรานั่ง ดื่มนั่งอะไร นี่ก็จะลงคลิปสั้นไปหน่อยหนึ่งแล้ว ทำเรียวด้วยเนาะ เรียวก็ทำทำ YouTube ก็ทำ แต่ช็อตนะไม่ได้ลงนานเลยเดี๋ยวต้อง หลายอย่างก็ไม่ทันเนาะ ก็ทำเท่าที่ทำได้อะ ตรงเนี้ยถ้าเกิด เวลา หิมะหรือเวลานั้นต้องลื่นแน่เลยเพราะมันเป็นไม้ ไม้แล้วมันชื้นอยู่ตลอดเวลาเนาะ แต่เขาคงจะมีรถมาคัดเนี่ย คัดออกขี้ใครออกเนาะ พูดถึง ก็พาชมเมืองนี่แหละเนาะเพราะว่าก็ ไม่มีอะไรไม่ได้ออกไปไม่ได้ไปไกลออกจาก เมืองนี่เลยอยู่ในแถวๆในเมืองนี่แหละ ชมวิวชมอะไรแต่ในเมืองนี่ก็สวยแล้วแหละถือว่าถือว่าสวยเลยแหละ เราชอบเราก็ว่าสวยเนาะ ไปชมบรรยากาศไป แดดนี่ก็นานๆจะมีทีเด้อไม่ได้มีบ่อยๆ ส่วนมากก็จะโหยหาแดดกันเนาะฝรั่งพอเขาเห็นแดดเขาก็โอ้ยดีอกดีใจ เนาะ เดี๋ยวคลิปก็จะจบแล้วเด้อขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเนาะวานฝากเม่นไว้ด้วยเด้อพี่น้องเอ้ย เนาะอันไหนพูดผิดพูด อะไรที่ไม่นั่นก็ขอโทษขออภัยเด้อเพราะคนพูดไม่เก่งเนาะ ยังไงก็ปลอดโรคปลอดภัยเนาะยังไงเจอกันคลิปใหม่เด้อจ้ะ ก็เราก็รอรถไฟกลับบ้านมาแล้วคัน ไอ้รถรางที่เราจะกลับบ้านเนาะบ๊ายบายเด้อจ้ะบ๊ายบายจ้ะ